สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวติ๊กบ้านนา ชาแนล เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมานาพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องตอนเช้าๆ เวลาเช้าๆ นี่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวติ๊กมาเกี่ยวข้าวเด้พี่น้อง เกี่ยวข้าวอยู่ข้างหน้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศข้างหน้าพี่น้อง เงียบเหงา ไปไปเกี่ยวข้าวช่วงนี้พี่น้อง พี่ยายมาสิพี่น้อง พี่ๆ ข้าวสุกหลายพี่น้องเอ้ย สายแล้วมันอะไร ฮ้อนแดดแดดไร ฮะ โอ้ย เกิบนี่มีแต่ขี้ดินว่ะ สอนเลย ไปยังเลยยัง เกิบสอน ไปแตกอยู่ได้วะ หาไป กำลังลง มาไวดิลูก ย่าง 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 ย่างหลายหลาย พูดลงจากข้างหน้าเพิ่น นี่ดิ เออ นี่มาทางนี้ ພ้ຸนลงข้างหน้าพุ่น เห็นบอกมันทางกำลังธนามาไป ทักษะสบายดีพี่น้องมัดสุขสุขคนนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาชมคลิปของสติก็ขอบคุณจากอกจากใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณจากใจจริงๆพี่น้อง ขอบคุณดีๆ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามาติดตามทั้งสองสติบ้านนาสาแนวขอบคุณจากใจเด้อพี่น้องเด้อขออกขอบใจน้ำหลายๆสติก็สิแม่มันได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องนี่ก็กล้องเขาพี่น้องที่เกี่ยวกับมันข้างหน้านะ มีแรงบันดาลใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งให้สนุก ฝากติดตามทั้งสองสาวติ๊กบ้านนาชาแนลเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามทั้งสองสาวติ๊กบ้านนาขอบคุณหลายๆ ที่เขามาติดตามทั้งช่องสาวติ๊กบ้านนาชาแนล ขอบคุณอีกทีเนาะพี่น้องขอบคุณจากอกจากใจด้วยพี่น้อง มันนี่ก็มาให้มาหน้าในเวลาเช้าๆแบบนี้พี่น้องแบบ บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง เกี่ยวข้าวนี่ก็ทุ่งนาเพิ่นนี่พี่น้องเนาะ ยังเอาไว้เนี่ยทอนเทวดาเออช่วยเลยดีนะ แล่นแล่นแล่นตั้งแต่ มันบ่มียาอันนั้นดอกลูกบ่ได้ปักดอกยางโลดด้วยว่าอีว่าเนี่ยแม่พามึงเกี่ยวเขา สบายดีทักทายพี่น้องทั้งพังไทยพังลาวเด้อ ฝากติดตามเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันพฤหัสบดีนะพี่น้องเนาะ วันที่สอง แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
วันที่สอง
จังเจ้าเขามาปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องคิดฮอดเด้
สี่
ปีใหม่
วันที่สาม
คิดฮอดพี่น้อง
วันที่สอง ที่แปด ที่หก ที่แปด ที่หก ที่สาม ที่สี่
ตรงหน้าครับประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวนาพี่น้องกะแบบนี้เด้อพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ออกนา เกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวข้าน้องพี่น้องน้ำข้าน้อง เกี่ยวข้าวก็ยากยากพี่น้องเอ้ย น้ำก็บกเลย น้ำต้องสองก็ยาก นี่บ้านว่า ขาไป ไม่ใช่ดีตกดาบ อย่าลงมาเด้อเปียกน้ำผมไปตีหัวเด้อ บอกอยู่เที่ยงหัน จะดูลงมาอย่างอ่ะ ลงมาแชร์กัดขาเจ้าลงเบิ้งหาน้องแก่ค่ะ ยากไม่มีบาร่าของเขาเลยแหละ เนาะ ไม่มีบาร่าของเขายากให้ ยากมันน้ำบกแล้วพี่น้องเลย น้ำยังรั่วๆอยู่เลย ยุงขี้เลยแบบนี้ยุงขี้เลย อยู่ลงมาลูกอยู่ต้องมาตะไลตกลงหานานา ลงมาหาน้ำเลยแค่ได้นะหันได้ ที่ไปถองได้กินหมดค่ะ น้ำลายไหลพี่น้องเกี่ยวเขายาก อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศเนาะเงียบมิด เงียบสงัด ข้าวทุกเต็มข้างหน้าเนาะพี่น้อง การเกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวหนอง